เราเถียงเฮาคันเขียว เถียงเพื่อเอาชนะเฮาซื่อๆเนี่ย มันจะพอคันเขียวไว้ดีอยู่
นินทาอะไร
ไม่พ่อไม่ได้นินทาพ่อกำลังอ่าน
ไม่อะแม่ยิ้มแล้ว
พ่อกำลังถามหาพี่น้องเราหายไปไหนหมด
ไม่ใช่ครับไม่เชื่อ
เอาจริงๆ ทุกคน
ไม่ดูย้อนหลังมาแล้ว
แม่ยิ้มแม่ยิ้มไม่ได้เหรอลูก
ไม่ได้ครับมีพิรุธ
ก็ถามพี่น้องอะไรตัวพี่น้องคนบ่ปิดบังลูกอยู่แล้วคนฮักลูกคนบ่ปิดบังลูกอยู่แล้วถามว่าพ่อนินทาหยังลูก
เข้าห้องน้ำอยู่ยังไม่รู้ว่า
มันยังกินอยู่
เอาพ่อเอาท่านนี้
นินทา
พ่อกระซิบ
ว่า
ไม่รู้แต่พ่อกระซิบอะทำเป็นเสียงกระซิบ
พ่อไม่รบกวนในการนั่งสมาธิของลูกเนาะ
อย่าเถียงน้องค่ะคุกกี้ก็คือคุกกี้ แต่คุกกี้ก็คือคุกกี้แต่ว่าในช็อกโกแลต เต้ารู้จักแต่เต้าชอบแกล้งสนุกดี ปวดหัวนำหยองแล้วพ่อหูตึงใช่ครับพ่อหู
พ่อไปกรุงเทพโอ้ยช่วงเลยครับพ่อออกเงื่อน
ไม่ใช่
พ่อออกบ้านช่วงเย้ ทำตามาจะไปอยู่โดนเด้อเดี๋ยวนะแม่ใจบอกว่าพ่อไปหลายๆมือเด้อ
พ่อพูดเอง
มันจะได้นอนเด็กมันจะได้เล่นเกมนะเนี่ยพ่อไปอยู่
ใช่พ่อพูดเองพ่อพูดเองพ่อ
จำยัง ยัง แพ้ยังแพ้พุ่นติ ปกติที่ไปได้บ้านพ่อกับแม่ ปกติไปได้บ้านพ่อกับแม่ แต่เมื่อวานนี้มีโอกาสไปบ้านอุ้ยหรือบ้าน ปู่กับย่าครับมีโอกาสไปนั่งคุยกับปู่กับย่านี่ โดนพอสมควรอยู่ครับ มันยืนเฝ้าทำไมพ่อจะคุยกับพี่น้อง ทำไปทำแล้วพ่อรอกินอยู่ ไปพ่อรอกินอยู่รีบทำ <laughs> อะไรพ่อจะคุยกับพี่น้องไม่ต้อง มายืนเฝ้าพ่อหรอก <laughs> ก็ มีวีรกรรมหลายอย่างว่าซั่นแต่ว่าถามว่า ก็เลยถามเรื่องอุปนิสัย
พากันมาครับ
อุปนิสัยของหยอง กะ
กินเพ้งครับ
ย่าจริงๆแล้วย่าเป็นผู้เลี้ยงครับย่าเป็นผู้เลี้ยงหยองตั้งแต่น้อยเลยเพราะว่า หลังจากที่ ใหญ่ขึ้นมาปุ๊บคือหมายถึงว่า พ่อฤทธิ์กับแม่เขียวนี่
ก็ปรับขนาดร้านให้เล็กลง
คือหลังจากแต่งงานกันแล้ว
ปกติใหญ่มาก
ก็ไปอยู่ถ้าแม่นบ้านเฮาไปอยู่กับปู่กับย่าเนาะ ฟ้าวแห้งแท้ลูกมันสิล่มเด้โอ้ยจังแม่นฟ้าวแห้ง โอ้ยมาแล้วพี่น้อง ทำไมต้าวหยองถึงลืมพี่สิ พี่อะไรพี่ลี่อ๋อบ่ได้ลืมเด้อคุณบอลลี่ครับเข้าใจไหมเด้อเข้าใจไหมเด้อครับไปยินมาได้ใส่เนาะไปลืมมาได้ยินมาใส่เดียวอันนี้ขอชี้แจงคุณบอลลี่นะครับคุณบอลลี่คุณบอลลี่
ลูกจริงพ่อเอกไม่มีเหรอครับ ไม่มีหรือครับ
มีครับมีลูกเบลลูกดี ลูกจีลูกพับ แล้วก็ลูกเต้าครับ
ลูกหลง
นี่ลูกพ่อเพิ่งไปเอากลับมาไว้บ้าง
เราจะมาใช้ผลลำของพ่อไหมลูก มีอยู่หาง
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวจะไปขอ แต่ว่าพอนี่เราเสียอนุญาตพอบุเดี๋ยวลูก มันใส่ แต่ก็ต้องแต่ต้องจะจริงๆแล้วการใส่เราล่ะครับ ปัดชิมผลล้ำแต่ว่าเพิ่นยังประกาศบ่เบิดตะเกือ